เจ้าเฮยเจ้าเฮย ฟังต่อเมโตเป้งปันหลาโตดีและหมดปอด เมื่อนายอดติบน้องยิ่งหลา นี่จองว่าไผเต็มรอปิ้น ปางนี้ปีมาหันตึงโหเละตินก็เหมือนลูกนอเมืองเลโหนา ก็ตึงโมปากกาเกียนเตขับมนเสียงดี ตดมายกยอตันติ้มทีได้ใครเล่า จางเกาหลาเกาจี้ก็เหมือนหมดไม้เคิง ปางนี้ปีได้มาขับเยินเสียง โบหันปีดีมาดิดเคินเสียง เมื่อนาดินเลฟ้า สิมาดีเปิดหน้าอายเปิ้นกุนไล ที่ว่าปีได้ตีแลนไกลปูนคุณนาย ไปปีโกเตา
ตึงกะคาบเป็นกันปียัง เปิ้นเอา 2,500 คนนั้นน่ะ เขามาขาย
หน้าบาดเดียววันนี้ เตอนี้ใจก้อยไขข้าวตานจอมน้องก็เสียงยอดขับปิ้น เตอนี้ปีก็บ่มีกำขัดขินเสียงดีนางเก่ากำเล็บลอย ได้มาตานขับห้อยเรื่องหลินยอกโซ่ นางก็มาไขเล่าเรื่องอัน 12 โพ เสียงหักเอาแฟดล่าง อย่าบ่มีตี้หันเกิดข้างก็เหมือนน้ำหล่อดิน อาจินสอยเหมือนเคอเลยพักนอก ได้มาขับตอบแตนปีไอ ปันคำเกี่ยวโตให้เลยคุณยกตึงโต โกพุงน้องหัดเมื่ออู่ใส นั่งอยู่ไก่ยับน้องก็ลักยองดีอาย เดี๋ยวนี้ปีมาขับจอมเมจังขับพญาปัญญาภัย ปฏิโบหันเสียงนี่ตอนใสเลยไหลเลง ปฏิเปิ้นปันแกว่งมาหาหลาก็หวังปึ้งปิ้นคู เตอนี้ปีก็มาจิกูเอาโตเดียว เสียงขับปีสติเคอตีมันเลเหมือนหลา สัมมาขับต่อยหน้าแก๊ดตี้กุนไลสิมาดีอายเจ้าคุณนายกับตึงโปเม
หามมันนี่นะ ก็
หน้าบาดเดียววันนี้ เตอนี้ปีตี้ นับเตตานจอมน้องก็เสียงยอดขับปิน อย่าบ่ขัดขินเสียงดีนางเก่าเมื่อเรียบร้อย เดี๋ยวนี้ปี้ก้อยตานขับพลอยและจอมอีดอนตอง อย่ากานางสิมาจะดูแลเลวอง เดี๋ยวตุนโตเสียงดีเหมือนกุงกุนเมืองไต ปี้มานั่งอยู่ไก่ยับน้อง อียอดหลา ขึ้นนี่ของอาขาวงาม ตาตึงเปียงปุ่มจำเลย่อยลุงมาหน้าผาก จุกะปีมาตาฟาดยิ้มหันน้อง โคนุงหลาหักสุม สมาเต็ดเปียงปุ่มเลย่องเอาเหล้าเลกวัดเปียง เดี๋ยวนางมานั่งอยู่ลิ้นเล็บข้างปันลอย ลงยองไอก็โกลักเมาเขียว จุกะปีมาเลี้ยวตาหัน เสียดายได้เอาเสียงยอดนางแลปินของดี ไว้ป้อมคอและโตปี เหมือนตี้มีโจกลาภกามะกำไปไอ ขึ้นนี้เหมือนตี้มีโจจึงดี 10 แสนปีเหมือนบ่มีตกลำ เหมือนตี้มีเงินคำเข้ามากำ ยอดเปอหลาก็เสียงยอดกุนดี เดี๋ยวนี้ใจก้อยจัดที่ตานจอมนางและก้อยบอก จะตี้ยกออกอู่ปี้น้องโดยเรื่อง 12 เมเกอเนอ อย่าเมื่อปันคำปี้มาเอาเมถุนหนึ่ง ไว้ปลูกปูปันหาก ไว้ปลูกหมากปันลำ ตกปอ 2-3 วันนี้ซ้ำ คืนนี้ได้จำเมื่อเลยขายกาด กระดูกปูเขียวซ้ำตึงหากบ่หันแปกสักใบ หน้าบาดเดียววันนี้ปี้โลดเจ็บโหใจและบ่เอาโลดลัง เบายินทางมันใดก็โตปี้เบาปอง โตถุนสอง มานี่ดูคักเตขายของในกาด ของหากสั่งเป็นไว้มีมักพริกมากคือ กันว่ามาเลเบอร์ขายมานี่มันสอนหมูสอนเปก็บ่หลุม เตียวตางกลุ่มโหไว้เจ้าตามใส่โหโง่ ปันคำปีปินโพดีใจและเปิดอายปีน้อง ปีโลดสะปล่อยผีวางไว้ก็โตปีเบาเอา หน้าบาดเดียววันนี้แล้วจึงมาเอาเมโตถุนสาม มานี่ห้ามคักการสักหน่อย เปกาดอยกูมือยับดุกตึงโพ กันว่ามาเลเบอร์ตีใน มานี่พัดอากาตับไตพร้อมโค้งในและปิญโย มักกาดอยเสเตงำโเตียวตาง มันก็บ่คือถึงปี้ปินโพ ตุนโตปี้นี่สะจากไล่แฟดลัง เบายินทางมันได้ก็โตปี้เบาเอา แต่จึงมาเอาเมโตถุนสี ต้องดูเนื้อโตแลบแอวกุมปะตึงพุงโตอู่กำได้ ขึ้นนี่ปาตึงยกยอโต ปันคำปี้ปินโพนี่ ยังฐานตึงและปินน้อง เดียวมาปากป้องว่าหือปันปี้นี่ไปไอและสะแซดเบาเอา แต่จึงมาเอาเมโตถุนหา ปะตึงเสียงปากกาเขียนเต ขึ้นนี่ปีจัดดีโก สุดแต่ปี้ปินโพนี่จำจำใจเฮ็ดสั่ง สุดแต่ไปแอ่วบ้านปี้น้องวันค่ำ ขึ้นบ่คือจบถึงเลิน ปะตึงมาบิดเคินและตาเลี้ยงตาง่ายคาบเขา ยามนั้นปันคำเต้ากุนเฒ่าก็โตปี้เบาเอา แต่จึงมาเลิกเอาเมโตถุนหก มันนี่จะกะยางกกงกปากงาบ กันว่าปี้เละจำไปล้างถ้วยล้างปาก มันลดได้จำเนาะ ขึ้นว่าได้เล็กล่องเอามาอ่อนมาเล ยามเมื่อปี้ปินโพนี่ลดสะสากเสยามเจ้า นาบาดเดียววันนี้ยามนั้นปี้ก็ลดมาเอาเมโตถุนเจ็ด มันนี่จางกาเฮ็ดกับหนอ เบาก็ยอหือปันน้อยจางกาลักเอาเงินเสิงในถุง ยามนั้นปี้ลดบ่สุมโหใจแหงใจลดลัง เบายินทางมันได้ก็โตปี้เบาเอา แต่จึงมาเอาเมโตถุนแปด มันนี่หมอสอบแซบอู่ปี้น้อง ขึ้นนี่หมอปากอู่ปี้น้องไตเปิ้นได้ได้ เงินคำปอจิบหายนี่ปี้ก็บ่เอาลดลัง เบายินทางมันได้ก็โตปี้เบาเอา แต่จึงมาเอาเมโตถุนเก้า มันนี่เฒ่าเตเละแถมเติมอุยยายาน มาตึงมันก็บ่ลู่กองกันสักอย่าง นาบาดเดียววันดีสุดแต่ปี้นี่นอนอยู่ไว้เล็บข้างมันบ่คือสอนปินโพ ลดมาเจ็บโหใจแหงใจลดลัง แล้วเมื่อปี้มาเอาเมโตถุน 10 มันนี่จางกามาแผบตายิบยิบหยาบหยาบ ขึ้นว่าฝูงหมู่ด้วยปี้น้องขุนแขกมาเลิน มันจะไปนั่งบิดเบินและอยู่โหได้ไว้ ปาตึงฝูงแขกเข้ามายังเปิ้นก็ได้ตะตุนโหเข้ามาเลิน รถเบาขึ้นนี่บ่ปอเยิมจีแลใจแหงใจรถล่าง เบายินทางมันได้ก็โตปีตี้ 7 แล้วจึงมาเบโตถุน 11 ปาตึงขึ้นนี่ ปาตึงหมอขึ้นและจางปากโซ่แก้มตัน กันว่าคุณแขกพร้อมหลายบ้าน เปิ้นรถมาปากตันเยิมเยา มันรถไปแอ่วอู่ปี้น้องบ่ถึงตาเล้งเผา ยามเมื่อปี้เบาเอาก็ยังใจรถล่าง เบายินทางมันได้ก็โตปี้เบาปอง แล้วจึงมาเลือกเอาเมโตถุน 12 มันรถดูกองกันและกูยาง นาบัดเดียววันนี้มันจางอู่ตักตงฝูงแขกมาเลิน ปี้รถเยิมโหใจได้บ่เอารถล่าง ถึงตี้วันหักหลามาแล้ว ขึ้นและถึงเขงยามงาย มันรถโคยคายได้ลุงเดินเมื่อยามไกล โคใส่หม้ออุบไว้ได้ยกเอาเปิ้นไหมมาตำ ของหวานลำนี่เอาหาตึงเหล้า ที่มาเฒ่าสักหน่อยก็โตปี้เยิมใจ อันนี้จีว่าปิ้นเมเปงใส่ใจนี่ปี้หักดีถึงทัน แม่นเมื่อมาเก่าตันเลีกลองดุยเรื่อง 12 เม รถมากดไปตันมันเจและพอเพ นับเตตันตุ้ยน้องเสยอดอ่อนดอนตอง นางมาสินและปองเก่ากำและปิ้นทัน แม่นเมื่อตกต่างบ้านปี้น้อง เปิ้นรถจำตานขับซึน แม่นเมื่อได้มาขับเยิมกันตี้ห้องเลินงามและป้อแม่ มีเตเจ้าเลินนี้ไปหา รถมาสังกาหือหน้าบอนจอยมัด ได้มาปัดกวาดผิวขะล่างเลยวันเจียงปองเล็ง แม่นเมื่อได้มาขับเล็บเสียงกุนแกง ปิ้นเตบุญจอยกำ เตอนี้ปี้ก็บ่ขามลุงลำก็เสียงยอดเมื่อไหน บุดือนักไว้สุขเสินไปแล้วไว้เตาะเติมเดินเมื่อแถง ไว้เก่าขอมันเขียมจี้เต็กสั่งสอน ปางก่อนได้หันมาเลยเปิ้นบอก อียอดหลากุนลูกไว้ขับอู่ต่อแถง นางไว้แจกแจงกัน เรื่องอันเปิ้นมีโพเลเมนี่จางหยอกเคี้ยวเยาะจู้ จางกาไปแอ่วสู่เบาล่าง ปีอันกลางเถินในยุ่ม นางไกวปดปุงไปเก่าเมื่อแถมแถง มันช้ำเนื้อเกี่ยวปันหน่อยเดือจางขับย่างเล นางไกวเปียงเลเมดุยโบหันกุดไก่ มันชอบไฟดุยปี้น้องตึงเจ้าหมู่ขุน นางไกวเอาตุนตานขับเมื่อได้ยกออก ไกวบอกตึงปอห่าง ตึงใหม่ไม่สาวจี หื้อมันดีแลงามก๋ายกั๋นกู้ข้อ มาขับอยู่นี่ยับน้องก็ตาผ่อดูแล เลี้ยงกาปี้บ่ปบ ยังบ่มอบเปียงเลเม ดุยโบหันขับไกล โกกาเปิ้นตี้มาไหนเต้ากุนเห็นและจังขับไตยอง มันสิตี้เมื่อนาเสียงดอนตองตอนขับกินหลายๆ ขบ เด็กเปิ้นมาปบหลากุนลู่และหมออู่ตานผี ทำจึงมาโตดีและตาเมจิกอ สมานุ่งสื่อสอสุดน้อยขึ้นมาตัดผมงอ จำเบาสูงสร้างพอก็ตี้พายุในกองมือ ลุกกับเบือมีพร้อมได้ป้าสอยกับแว่น สองเขียนเสียงดีซ้ำถือมงนาลี สมาโคงอีเขียวคำน้อยเลยเหมือนหมากหินปอน ไตยองไอมาหันสะดุ้งตุน เมื่อนาคำหมื่นตื่อแสนล้านก็ไปได้เบาบาง เสว่าปันตกแก้วปี้น้อยไข่งามโง่เตียวตาง ปี้เบาสะเลวางปันไผ ปี้ไกวหักเปงเสียงและตาลึงถึงเฒ่า ผู้หนึ่งอียอดหลาไกวเบาได้ปดไกลปิ้นนากำมาก็ยังมีแล้ว